ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะสาระความรู้นะครับ ให้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะแล้วก็มาประกาศรับซื้อนะครับ เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะครับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะฮะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ นะครับทุกปีทุกพศนะครับที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนะครับ ให้ราคาสูงนะครับถึง ห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ ทุกปีทุกพศนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็มาดูรายการนะครับรายการฮะที่เรายังประกาศรับซื้ออยู่นะครับ นะครับ ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะทุกท่านนะกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ นะแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ครับมาดูรายการแรกนะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับนั่นคือ อี พี หนึ่งร้อยนะครับ นะครับ อี พี หนึ่งร้อยนะครับนั่นคือเหรียญห้าสิบสตางค์นะฮะด้านหลังรวงข้าวนะครับ นะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับที่เราประกาศรับซื้ออยู่นะครับเข้าไปดูตามที่คลิปได้เลยนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยนะครับ นะครับ รายการที่สองนะครับที่ยังรับซื้ออยู่นะครับ นะครับ รายการที่สองนั่นคือ อี พี หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ด้านหลังวัดพระมหาธาตุนะครับ นะครับ ลักษณะนะครับเข้าไปดูนะครับตามคลิปตามคลิปตามภาพเลยนะครับ นะครับ ก็ขอฝาก ขอบคุณนะพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางกระบี่นะครับทางนครศรีธรรมราชนะครับ นะฮะ แล้วก็ทางบุรีรัมย์นะครับ นะครับและคุณพี่จักรพงศ์นะครับนะ น้องกุ้งนะครับน้องวิไลลักษณ์จากจปรนะครับ นะฮะ นะครับ และคุณพี่อุทิศนะฮะ เอฟ ซี กระบี่นะครับ นะครับ ขอขอบคุณนะครับ คุณสุกัญญานะครับ นะครับ ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมา โดยตลอดนะครับ และขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับขอขอบคุณจากใจจริงๆนะฮะจากทางช่องของเรานะครับ นะครับมาดูรายการต่อไปนะครับ นี่คือเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ที่ยังประกาศรับซื้ออยู่นะครับ คือ อี พี หนึ่งร้อยสามนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสามนะครับ ลักษณะเป็นยังไงนะฮะเข้าไปติดตามดูที่คลิปได้นะครับนะท่านพี่น้องท่านใดถ้ามีนะครับ นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของเราก็คือ ดับเบิลยู ยู ที นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สาม นะ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับ รายการที่ต่อไปนะครับคือรายการที่ อี พี หนึ่งร้อยสี่นะครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะ ขนาดเล็กนะฮะทุกปีทุกพศเช่นกันนะครับ นะครับให้ราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะฮะลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเข้าไปดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยสี่นะครับ เผื่อพี่น้องนักสะสมนะฮะมีนะฮะจะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะฮะ รายการต่อไปนะครับคือ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ นะครับ อี พี หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกปิดแล้วนะครับ นะครับเหลือ อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ นะครับคือธนบัตรนะครับรัชกาลที่สิบนะครับ นะครับรัชกาลที่สิบนะครับ ให้ราคาสูงถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นะครับ ที่มีลักษณะ นะฮะตามภาพตามคลิปนะมีรูปช้างน้อยนะครับข้าง หูพระองค์ท่านนะครับ รายการต่อไปนะครับคือ อี พี หนึ่งร้อยแปดนะครับ นะที่ยังประกาศรับซื้ออยู่นะครับ นะ นั่นคือนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะเหรียญหนึ่งบาทด้านหลังเป็นพระครุฑนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับ นะตามภาพตามคลิปนะครับ นะเผื่อพี่น้องนักสะสมท่านใดมีนะครับ นะครับ จะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะในระหว่างที่ยังเปิดอยู่นะครับ รายการต่อไปนะครับคือ อี พี หนึ่งร้อยเก้านะครับ อี พี หนึ่งร้อยเก้าคือเหรียญสิบบาทนะครับเหรียญสิบบาทสองสีนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ รับซื้อทุกปีทุกพศเช่นกันนะครับ ที่มีลักษณะตามคลิปตามภาพนะครับ พี่น้องท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับที่ อี พี หนึ่งร้อยเก้านะครับเผื่อมีตามภาพตามคลิปจะได้ส่งรูปมาประเมินราคากันนะจะได้ไม่เสียโอกาสไม่เสียความรู้สึกนะครับ มาดูรายการที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับที่ประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญห้าบาทนะครับเกี่ยวกับเหรียญห้าบาท รัชกาลที่เก้านะครับทุกปีพศนะฮะ นะและเรียนรู้ทำความเข้าใจกันไปด้วยเลยนะครับนักสำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับ นี่คือเหรียญสิบห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะ ด้านหลังนะฮะเป็นวัดเบญจมบพิตรนะ ลักษณะนะครับที่เราประกาศรับซื้อนะครับ บนพื้นผิวเหรียญนะครับ นะ เป็นเส้นเหมือนดาวกระจายนะครับเป็นเส้นเส้นเส้นเหมือนดาวกระจายนะครับ นะเต็มพื้นเหรียญนะครับ แล้วสีของเนื้อเหรียญนะครับสีของเหรียญนะครับ จะเป็นหลากสีนะครับเป็นสีฟ้านะครับ สีเหลืองออกสีเหลืองสีฟ้านะครับเป็นคล้ายๆสีลุ้งนะครับ นะครับ นะครับ แบบนั้นนะแบบนี้นะฮะ ที่กล่าวไว้นะครับ เราให้ราคาสูงถึงหนึ่งถึงห้าร้อยบาทนะครับให้ราคาสูงถึงห้าร้อยบาทนะครับ นะครับ นะครับ ขึ้นอยู่ที่สภาพนะครับอยู่ที่สภาพ นะฮะความสวยงามนะฮะ ขั้นต่ำเราให้ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับนะครับ ถ้ามีลักษณะ ตามที่กล่าวไปหรือตามภาพนะตามคลิปนะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ ทางช่องทาง ไอ ดี ไลน์ นะที่บอกไว้นะครับที่ให้ไว้บนหน้าปกคลิปนะครับ นะหรือจะจดใหม่กันก็ได้นะครับคือ ดับเบิลยู ยู ที ศูนย์ แปด สอง หก เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะครับนั่นคือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางกระบี่นครศรีธรรมราชนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับ นะ น้องก้อยนะน้องกุ้งนะครับ คุณน้องวิไลลักษณ์นะฮะที่อยู่จปรนะครับ นะครับคุณพี่จักรพงศ์นะครับ นะครับ คุณสุกัญญานะครับ คุณไอด้านะครับไอด้านะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจมาตลอดนะครับ มาดูด้านหลังกันเลยนะครับ ด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ ลักษณะด้านหลังนะครับ นะพื้นผิวเหรียญนะครับ นะครับมีลักษณะ ขายดาวกระจายนะครับเป็นเส้นๆเต็มพื้นผิวเหรียญนะครับ ลักษณะสีเหรียญนะก็เป็น หลากสีนะครับคือสีลุ้งนะครับ สีลุ้งนะออกฟ้าออกเหลืองออกแดงนะครับ นะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับพบเจอนะครับ พบเจอนะ นะครับ คิดจะแบ่งปันคิดจะขายมาทางเรานะครับก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะครับ นะครับ เราให้ราคาขั้นต่ำนะตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงห้าร้อยบาทนะครับ นะครับรับซื้อทุกปีทุกพศนะครับที่มีลักษณะแบบที่เราบอกนะครับ นะฮะ หรือไม่เข้าใจอย่างไรนะครับ นะครับไม่เข้าใจอย่างไรนะฮะก็ทักมาสอบถามนะข้อมูลได้นะครับทางไลน์นะครับ นะครับ หรือทาง Facebook นะฮะที่ให้ที่อยู่ไว้ทางใต้ลิงก์นะครับ นะครับ ตอนนี้ไลน์อาจจะใกล้เต็มแล้วนะครับ อาจจะใกล้เต็มแล้วนะครับ ก็ทักทายมาได้นะฮะทางด้าน Facebook นะครับ ที่ให้ไว้ตันได้ใต้ลิงก์นะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะฮะ ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะฮะกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ กระดิ่งแจ้งเตือนนี้สำคัญนะครับ นะครับ การอัปเดตข้อมูลท่านจะได้รู้ข้อมูลนะครับว่าเรายังเปิดรับซื้ออะไรบ้างนะครับ ถ้าท่านไม่กดกระดิ่งนะครับ ท่านก็จะพลาดโอกาสนะฮะพลาดโอกาส นะครับ กับข้อมูลที่เรายังประกาศรับซื้อนะครับ นะครับ เขาจะมาเสียความรู้สึกกันทีหลังไม่ได้นะครับ นะครับ พอเราปิดแล้วท่านจะมาเสียความรู้สึกกันไม่ได้นะครับ ผมถึงบอกให้พยายามติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ นะครับ ถ้าการส่งรูปมาประเมินราคานะครับขอให้ส่งมาในเวลานะครับแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ หรือจะมาสอบถามข้อมูลนะให้อยู่ในเวลาเดียวกันนะครับ นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะ ด้านหลังเป็นวัดเบญจมบพิตรนะครับ นะครับ ที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับมีลักษณะนะครับ พื้นผิวเหรียญนะฮะ เป็นเส้นลักษณะคล้ายๆดาวกระจายนะครับ นะครับ และสีเหรียญนั้นนะครับ เป็นลักษณะสายรุ้งนะครับ มีหลากสีนะจะเป็นน้ำเงินเหลืองแดงนะครับ นะเป็นประกายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงแค่นี้นะครับ นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับสวัสดีครับ